จัดไปลูกพี่ใหญ่ ลูกพี่ใหญ่บังหน้าให้พอดีเลยลูกพี่ใหญ่ <laughs> เออลูกพี่ใหญ่บังหน้าให้เลย ต้องให้ลูกพี่ใหญ่ไปก่อน มองไม่เห็นต้องให้ลูกพี่ใหญ่ไปก่อน <laughs> ลูกพี่ใหญ่นำหน้าไปเลยสุดยอดมาก อ่ะลูกพี่ไปได้ไหมลูกพี่ ไปได้ตามลูกพี่ใหญ่ไปเลย เอาลุย ลุย